ผมไม่เคยเจอแม่เลยครับ ตั้งแต่ผมเกิดมาได้ยี่สิบเอ็ดวัน พอผมโตขึ้นมามีแต่คนเล่าให้ผมฟังว่า แม่ทะเลาะกับพ่ออ่าแต่แม่อุ้มเอาผมไป
อืม
และพ่อกับลุง ผมก็ไปแย่งผมมา ผมก็อยู่กับปู่กับย่ามาตลอด
แล้วพ่อล่ะครับ
พ่อก็เมื่อก่อนก็ตอนผมเด็กๆเขาก็ไปทำงานที่เชียงใหม่มั่งอะไรมั่งครับ กลับมาอีกทีตอนนั้นผมก็อยู่ประมาณปห้าแล้ว
โอ้ อ๋อ งั้นเราก็ไม่สนิทกับพ่อเลย
ใช่ครับไม่สนิทกับพ่อเลย
แล้วอยู่กับปู่กับย่า เราเรียกปู่กับย่าว่า
พ่อกับแม่
เหรอ แทน แทนพ่อกับแม่เลย
ใช่ครับเพราะว่าเขาเลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กครับ
และ อืม อืม แล้วเราสงสัยไหมว่าพ่อแม่เราไปไหน
มีย่าบอกว่าพ่อไปทำงาน
อ๋อ
อ่าแต่แม่แม่เขาก็ไม่ได้พูดนะครับ
ครับ
อืมเขาไม่พูดถึงเรื่องแม่แต่ในชีวิตผมอะ ผมเกิดมาชาติเนี้ย
อืม
ผมยังไม่เคยเจอหน้าแม่สักหนเลยครับ อืม ผมแค่อยากเจอหน้าแม่ครับ เมื่อก่อนตอนเด็กๆผมเคยคิดนะผมเคยโกรธนะว่าทำไมแม่ถึงทิ้งผมอะไรอย่างเงี้ย
อา
อืมแต่พอเรามาโตขึ้นอ่ะเรามาเป็นพ่อคนอ่ะเรารู้แล้วว่าเพราะอะไร เขาอาจจะมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าเราไม่รู้
อืม
แต่พ่อก็คือพ่อแม่ก็คือแม่ครับ
ตอนนี้พ่อยังมีชีวิตอยู่ไหมครับ?
พ่อเสียไปได้สองสามปีแล้วครับ
อ๋อ เหรอครับ แล้วปู่กับย่าล่ะ?
ปู่กับย่าเสียไปก่อนพ่อครับ ได้เก้าปีแล้ว
โอ้ เราก็อยู่คนเดียวมาตลอด
ใช่ครับ
กับครอบครัว
ใช่ครับ ผมก็อยู่คนเดียวสู้มาคนเดียวตลอด
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกัน